สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้บัตรคำครับ เริ่มจากกล่องแรกเลยครับ ทุกกล่องเหมือนกันหมดครับ เป็นรูปยีราฟครับ เริ่มจากกล่องเล็กอันแรก
ไว้บนโต๊ะสิเอามาไว้บนโต๊ะสิก็จะได้เห็นบัตรคำอ่ะ
บัตรคำจะเป็นรูปแบบนี้ครับ มีสิงโต
ไว้บนโต๊ะสิ
อันแรกมีสองด้านครับแพนด้าแล้วก็ไลออน
วิธีการเปิดทำไง เปิดตรงไหนครับ
เปิดตรงนี้ครับ อันนี้คือการเปิด อันนี้คือเสียงอะไรไหมลบหัว
ทำเสียงดัง
เพิ่มเสียงดังหรือว่าเบาก็ได้ครับ ถ้าลงหูก็กดตรงนี้ ถ้าอยากเสียงดังก็กดตรงนี้ ถ้าอยากฟังใหม่ก็กดตรงนี้ครับ
โอเคกดปุ่ม power เปิด
Lion.
มาวางตรงนี้เลย เปลี่ยนการ์ด
Panda.
เปลี่ยนเลยลูก
น่าจะเป็นรูปแพนด้านะครับข้างหนี
ลูกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคำอื่นมั้ง
อันนี้ชิคเก็ต
Pear.
เปลี่ยน
ถ้ามีรูก็เจาะด้วยนะครับ ถ้ามันได้ก็ตามใจ
Apple.
เปลี่ยนคำ
ถ้าใส่ผิดด้านก็เป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าใส่ผิดด้านมันจะอ่านได้ไหมเดี๋ยวลองสาธิตที่ถ้าใส่ผิดด้าน
ถ้าใส่ผิดด้านก็
มันจะอ่านได้ไหม
Please reinsert the card.
โอเค
อ่านไม่ได้ครับ แต่ถ้ามีรูๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแบบนี้พอใส่มันจะมีเสียงครับ
Rooster.
ลูกอยู่ตรงกลางแม่กล้องแม่จับไม่ได้ เอาเปลี่ยนเป็นคำอื่นบ้างสิ เร็วๆวางไว้ตรงนี้สิ
Sheep.
ดัก
กันลงมาข้างล่างสิ
Dark.
โอเคยัง เอาด็อกเอาด็อก
ดัก ทำเอาฮอตกัน
Horse. Horse.
โอเค
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย